หมดแล้วคนรอบินงานอิสราเอลรอบบินรอบต่อไปคนสัมภาษณ์วันที่ 21-22 กันยายนเตรียมตัวได้เลยโอกาสได้บินในเดือนพฤศจิกายนสูงมากๆคลิปนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลของช่อง Lungnoi ไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นกับหน่วยงานรัฐหากต้องการข้อมูลที่เป็นทางการแน่นอน 100% ให้ไปติดตามที่เพจทางการของหน่วยงาน TAC Thailand เท่านั้นก่อนไปรับชมคลิปการรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ วันนี้ผมเอาข่าวความเคลื่อนไหวบนหน้าเพจ TAC Thailand ประจำวันที่ 26 กันยายน 2566 มาฝากกันนะครับวันนี้มีข่าวใหญ่เลยเพราะว่าทางเพจ TAC Thailand ได้ประกาศรอบบินเดือนพฤศจิกายนเที่ยวบินที่ 2 ออกมาแล้วนะครับก็จะเป็นวันที่ 7 พฤศจิกายน 2566 จำนวน 100 คนสายการบินจะบินผ่านสายการบิน El Al อิสราเอลเที่ยวบิน LY 082 เที่ยวบินนี้บินตรงไม่แวะนะครับนับว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนที่ได้บินในเที่ยวบินนี้ โดยจำนวน 100 คนจะแบ่งเป็นผู้หญิง 31 คนแล้วก็เป็นผู้ชาย 69 คนนะครับ เลขลำดับคิวบินที่มีเลขลำดับมากที่สุดที่ได้บินก็คือหมายเลข 129522 ส่วนหมายเลขอื่นๆนะครับแนะนำให้ไปดูที่หน้าเพจ TC Thailand นะครับเพราะว่าทางหน่วยงาน TC Thailand ไม่อนุญาตให้ใช้รูปประกอบนะครับแต่ว่าก็ผมก็เป็นพวกดื้อรั้นนะครับก็จะขอแคปหน้าจอมานิดนึงนะครับเดี๋ยวจะมีประกาศห้ามแคปหน้าจอหรือเปล่าแต่ก็ไม่สนนะครับก็ประกาศไปนะครับเพราะว่าช่อง Lungnoi ถือว่าช่อง Lungnoi ทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าเพจ TC Thailand เป็นเพจหน่วยงานราชการที่เปิดให้เห็นแบบสาธารณะแล้วก็สิ่งที่ผมเอามาประชาสัมพันธ์เป็นสิ่งที่ประชาชนนะครับได้ประโยชน์ต่อการที่ช่อง Lungnoi เอามาประชาสัมพันธ์ข่าวสารนะครับ ถ้าตามข้อมูลที่เขาแจ้งไว้คุณจะต้องเข้ากลุ่มไลน์นะครับหากใครเข้าไม่ได้ไม่เป็นยังไงมาแจ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะช่วยเหลือในการเข้ากลุ่มไลน์นั้นต่อไปนะครับ สรุปเที่ยวบินของเดือนพฤศจิกายนนะครับก็มีมาแล้ว2เที่ยวบินด้วยกันนะครับก็เป็นเที่ยวบินวันที่2พฤศจิกายนจำนวน80คนแล้วก็เที่ยวบินวันที่7พฤศจิกายนจำนวน100คนนะครับ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับผู้ที่เข้ารับการสัมภาษณ์เดือนกรกฎาคมนะครับเพราะว่าเลขลำดับสุดท้ายที่ได้คิวสัมภาษณ์ ก็จะเป็นหมายเลข129522และตอนนี้เลขลำดับล่าสุดที่ได้คิวบินก็เป็นหมายเลข129522นะครับ ยอดคงเหลือก็0หมดสักทีเนาะ สำหรับรุ่นเดือนที่มีปัญหานะครับถือว่ายาวนานแล้วก็ต้องทางเจ้าหน้าที่ต้องแก้ไขปัญหาเยอะแยะไปหมดนะครับ จริงๆมันอาจจะเหลืออยู่นะครับผมไม่ทราบข้อมูลเรื่องว่ามีคนโดนข้ามแล้วยังไม่ได้ไปไม่รู้นะอันนี้คือผมยึดตามข้อมูลที่เขาประกาศมากที่สุดถ้าเหลือก็คงไม่เยอะหรอกครับอาจจะมีแค่ 4-5 คนอันนั้นเดี๋ยวรอดูในรอบบินถัดไปนะแต่ผมเชื่อมั่นว่าน่าจะหมดแล้วนะ แล้วเที่ยวบินเที่ยวต่อไปจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ล่ะ อันนี้ก็ต้องบอกว่ารอคนที่สัมภาษณ์ที่เพิ่งสัมภาษณ์เดือนกันยายนที่ผ่านมานี่แหละวันที่ 21-22 กันยายนที่ผ่านมาที่เพิ่งทราบผลการตรวจโรคนะครับหรือว่าตรวจสุขภาพนะครับใครที่ผ่านแล้วก็เตรียมตัวบินได้เลยคุณได้บินภายในเดือนพฤศจิกายนค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่า เที่ยวบินเที่ยวที่2ยังอยู่วันที่7อยู่เลยนะครับแล้วอย่างที่ช่อง Lungnoi ได้ทราบมาว่าเดี๋ยวจะมีเที่ยวบินรัวๆนะครับเพราะว่าฤดูกาลของการส่ง ผู้สมัครไปทำงานที่อิสราเอลนะเดี๋ยวจะมีการจัดส่งที่มากขึ้นนะครับในช่วงปลายปีแล้วก็ต้นปีหน้านะครับยังไงคอยจับตาดูที่หน้าเพจ TC Thailand นะครับคุณจะได้บินภายในเร็ววันแน่นอนสำหรับเตรียม4เตรียมที่ผมเคยแจ้งนะครับเตรียมเงินเตรียม งานเตรียมสุขภาพแล้วก็เตรียมเรื่องครอบครัวนะครับทุกอย่างต้องเคลียร์ปัญหาให้พร้อมอย่าให้มีปัญหาหากท่านมีปัญหาท่านอาจจะถูกตัดสิทธิ์ไปทำงานที่อิสราเอลได้นะครับด้วยความหวังดีจากช่อง Lungnoi ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับใครจะดราม่าอะไรช่อง Lungnoi ไม่สนนะครับถือว่าผมทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับทุกอย่างเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลไม่ได้บอกให้ใครมาเชื่อนะครับ และทุกครั้งที่ผมวิเคราะห์ข้อมูลผมจะมีที่มาที่ไปของการวิเคราะห์ข้อมูลแจ้งให้ทุกคนทราบเสมอ ใครชอบการวิเคราะห์ข้อมูลของช่อง Lungnoi ก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Lungnoi ด้วยนะครับวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ